สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะ ประจำวันที่ 10 มกราคมปี 66 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 3 กับ 6 8 0 8 1 8 3 8 4 8 6 8 7 1 0 1 3 1 5 1 6 1 8 จับคู่ก็ 8 1 1 8 8 3 3 8 8 6 6 8 1 6 6 1 นะ 713 531 680 682 783 หรือเพื่อนๆจะจับคู่เอาใหม่ก็ได้เด้อ3ตัวก็836 816หรือจะ618ก็ได้เนาะ136หรือจะ361ก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคี6กับ9 8กับ1 60 62 63 68 69อันนี้มี66เบิ้ลเนอะ6กับ9นี่เบิ้ลนะ90 91 93 96 97 98 99 896 981 861 9 962 693หรือเพื่อนๆจะจับ681 691ก็ได้นะ981 986ง่ายๆสั้นๆเนาะ นี่มาเหมือนกันก็คือ681ต่างกัน3กับ9ก็193 139เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ ปกติมันเฉพาะกิจกับ VIP เนาะสามัคคีกับสามัคคี V ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะจับมา4แนวทางนี่แหละอันไหนเหมือนกันก็ตั้ง ต่างกันก็เพิ่มโชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะสวัสดีค่ะ